ผมจะมาเลื่อยกับต้นไม้นี่เลย สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีของดีๆมาแนะนำนะครับที่ควรมีติดบ้านเอาไว้เลยนะฮะก็จะเป็นเลื่อยโซ่ไร้สายนะฮะขนาดบาร์6 นิ้วนะฮะภายในกล่องก็จะมีโซ่นี่อะแดปเตอร์ที่ชาร์จไขควงแบตเตอรี่นะฮะนี่ตัวเครื่องก็ประมาณนี้เลยนะฮะนี่ ลองเสียบแบตทดสอบ ประกอบก็ไม่ยากนะครับผมนี่การใส่บาร์ออกนะฮะนี่วิธีการประกอบการเปิดขึ้นมาเลย วิธีการใส่โซ่นะฮะก็จะมีเป็นตัวฟันอย่างเงี้ยตัวฟันใหญ่ตัวเนี้ยจะอยู่ทางด้านหลัง ตัวเล็กๆเนี่ยจะอยู่ทางด้านหน้านี่ให้เราใส่ แล้วเรามาดูวิธีการตั้งโซ่ตัวนี้โซ่ของเรามันก็ยังหย่อนอยู่นี่นะฮะให้เรามาดูตรงด้านข้างนี่ใช้ไขควงที่เขาแถมมาเลยนะนี่ตรงนี้เลยนี่ เราก็ตั้งให้พอประมาณให้มีความยืดหยุ่นได้สักนิดหนึ่งนี่ฮะไม่ต้องให้แบบแน่นเกินเท่านี้ก็กำลังดีเราก็ทำการล็อก กาดด้านหน้าให้แน่นแค่นี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการประกอบที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ คมมากเลยนะเลื่อยโซ่6 นิ้วของดร.วูดนะฮะมันใหญ่เกินนะก็ถือว่าตัดได้นะมาเลื่อยโซ่บาร์6 นิ้วของดร.วูดนะฮะ กิ่งมันใหญ่เกินนะพี่ๆแต่ก็ถือว่าตัดได้นะมาเรามาตัดทางนี้ นี่แต่ตัดเข้านะนี่นะฮะนี่เลื่อยโซ่บาร์6 นิ้วของดร.วูดนะฮะตัดไม้ฟืนตัดไม้แห้งไม้สดไม้สดค่อนข้างที่ว่าจะดีมากเลยนะผมตัดไม้ทำฟืนเล็กๆน้อยๆนะฮะสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะผมพิกัดที่ตะกร้านะครับที่วันนี้ผมก็มีเป็นเลื่อยโซ่บาร์ไร้สายขนาด6 นิ้วของยี่ห้อดร.วูดนะมาวันนี้ผมจะมาลองตัดกับกิ่งมะม่วงกิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เลยมาว่าจะไหวไหมกิ่งนี้ก็ค่อนข้างที่ว่าจะออกเริ่มแห้งๆนิดนึงมา เราจะมางัดกันตรงนี้เลยนะว่าจะมาดูกันว่ากิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยกับตัว6 นิ้วตัวเนี้ยจะเอาอยู่ไหมมาลองกันดู แทบจะไม่ถึง แต่ก็สุด ตัดได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเลื่อยบาร์ 6 นิ้วไร้สายของดร.วูดนะฮะ ถ้าใครสนใจก็พิกัดที่ตะกร้านะครับผม คมแรงดีจิ๋วแต่แจ๋ว